แนวทางหวยฮานอยนะคะของแอดนะคะช่องแอดคือฮานอยแอดฮานอยล้านนะคะชอบแนวทางของใครนะคะจัดคนนั้นเลยนะคะ นี่แนวทางหลานเข้ามาแล้วนะคะนั่งรออยู่ รอแนวทางอัดคลิปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะโอ้โห เจอวันหยุดไปนะคะขออภัยเลยนะคะยับเยินเลยนะคะยับเยินนะคะไม่ใช่แบบเข้าแบบยับเยินปังแบบไม่มีเลยนะคะ ตายแบบยับเยินค่ะ โอ้มาเลขสูงเนาะ ออกวนอยู่นี่ละค่ะ มาดูคำเตือนของทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะเสียงดังฟังชัดไหมเนาะนะคะอ้าวสู้กันต่อไปค่ะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้ได้เนาะเลขนะคะตามตูดเรานะคะน่าเสียดายมากๆเลย409นะคะ3ตัวเลยนะคะในตารางทุกคน ตามตูดดีนักใช่ไหมได้ค่ะเดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเราเจอกันนะคะคือตามตูดดีแค่นะคะโอ้ร้านก็เจาะไม่เข้านะคะร้านก็เจาะไม่เข้าแอดก็ไม่ได้นะคะได้แต่ตัวกันนะคะตัวเน้นก็ไม่ได้นะคะไม่ได้เลยนะคะไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มาเนาะสู้กันต่อไปทาเคชินะคะก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคนหลุดยับเยินเลยนะคะแอดก็ยับเยินเช่นเดียวกันค่ะ2 3จ้าอยู่ใสนะคะโอ้นึกว่าจะมา2วันติดนะคะที่ไหนได้หายเลยนะคะ2 3 4นะคะมาได้แค่นิดเดียวนะคะมันก็กลับมา90เหมือนเดิมนะคะโอ้ยมาเลขสูงเลยเนาะมาเลขสูงเลยนะคะออกดีดีดี90นี่เวลาเราไม่ไปนี่90 60นี่มาดีจังเลยนะคะป๊าด60 903หน่อยโอ้ข่อยเสียดายเด้ว่าติ โอ้ยบ่ได้ดอกค่ะตายเอียดเลียดค่ะวันนี้นะคะยับเยินนะคะตายยับเยินเลยนะคะแต่ว่าหลานนะคะโอ้สายลูดหลานดีใจด้วยนะคะ โอ้แอดก็ได้แต่แนมตาปิ๊บๆนะคะโอ้619ก็น่าเสียดาย106ก็น่าเสียดายนะคะโอ้เป็นตะถือคือหยัง มัวแต่เอา23นะคะได้กันไหมเนาะทุกคนนะคะพอได้ปุ่นได้แจวกันไหมนะคะ ได้จังไดแอดเจ้าว่าเขาว่าสันติ สู้กันต่อไปเรานักรบย่อมมีบาดแผลนะคะทุกคนว่าแนวทางฮานอยมันจะไปลาวพัฒนาไหม มันก็ไปดีเฮ้ย เอาไปก็ไปตัว ลาวพัฒนานะคะพรุ่งนี้ผู้ใดเนาะสิหมานนะคะ <laughs> ใครหมานก็มากรีดบอกแอดหน่อยนะคะใครหมานทุกคน นี่นะคะอัดคลิปแนวทางนะคะตี 1ตี 2นี่ค่ะ รอแนวทางของหลานนะคะโอ้ยแอดก็อยากจะอัดคลิปนะคะอัดคลิปอันนี้เลยนะคะอัดคลิปแนวทางตัวนี้นะคะทีเดียวเลยนะคะกับของหลานนะคะโอ้ยสมุดกับพังยับเยินเลย สมุดมันกาวมันหลุดนะคะทุกคน เพราะว่า แต่ว่าแอดกลัว FC หาคลิปไม่เจอนะคะ เพราะว่าแอดเคยอัดด้วยกันแล้ว FC บอกหาของหลานไม่เจอว่าสันเนาะ ก็เลยแยกให้เหมือนเดิมนะคะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางของแอดยังอยู่ตัวเดิมค่ะ ยังอยู่ตัวเดิมชอบตามตูดดีนักใช่ไหมเอาพินิจพิจารณานะคะ เอาไปวิเคราะห์กันดูก่อนเด้อค่อยตามนะคะ ถ้ามีตัวชอบตัวโดนใจค่อยตามนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ โอ้ยมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไวไวไวเด้อค่ะทุกคน น่ากลัวมาก รถนะคะ แอดละยานค้อนหมาแอดไปอันนี้เขาแอดละยานรถล้ม น่าอันตรายเด้อทุกวันนี้เนาะฮานอยนะคะฮานอยของวันที่9นะคะ มาดูกันมันจะมาไหมนะคะ จะได้ไหมนะคะ วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ วันจันทร์นะคะ เป็นวันโกนด้วยนะคะ กันเบิ้ลกันหามเนาะแอดให้กันเบิ้ลกันหามไว้แล้วนะคะ2 3 4ค่ะตามจนลูกบวชนี่แหละค่ะ25 26 27นะคะ35 36 37นะคะ45 46 47 23เม็ดเดียวค่ะ23นะคะ กัน24 34นะคะ56แล้วก็67 75นะคะ ก็กลับหัวเอาค่ะ เอามาจากตัวพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวเด่นตัวประกบนะคะ เอามาจากพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าเล่นทั้งวันมันให้เลขสูงนี่สิ เล่นทั้งวันให้เลขสูงมากเลยนะคะ ทุกคน เอสเรามีแต่เลขต่ำๆนะคะ เลขต่ำๆช่วงนี้นะคะ เอาในตารางก็ตัวเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมคือเราเปลี่ยนเป็น7นะคะ2 4 6 9 3 5 7นะคะ2 3 4 2 3 6 2 5 4 2 5 6นะคะ4 3 4 4 3 6นะคะ4 5 4 4 5 6ยังอยู่ที่เบิ้ลที่หามนะคะ ยังอยู่ที่เบิ้ลที่หามมาดูกันนะคะ ว่ามันจะตามตูดเราไหมนะคะเอสก็จะจัดนี่แหละค่ะเอสจะตามห้องเอสนี่แหละค่ะเอสมาก ชอบด้วยก็จัดนะคะ ชอบด้วยก็จัดก็ตามเด้อทุกคนขอให้ปังนะคะ ขอให้ได้คืนกันนะคะ โอ้ยับเยินค่ะยับเยินเนาะ ตายค่ะเอสก็ตายคือกันนะคะ โคโลเลยค่ะ วันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ก็ชอบเป็นนะคะ วันอาทิตย์วันจันทร์นี่ก็เป็นเหมือนกันค่ะ วันจันทร์นะคะเอสสู้ว่าค่อยได้เป็นอย่างบ่ อันนอยกิจนะคะ ให้ไปที่89นอยพิเศษ23นอย VIP เอ้ยนอยปกติ34นอย VIP 90นอยกาชา03นอยสามัคคี56นะคะนอยพัฒนา67นะคะนอยหลักร้อยนะคะ2 3 4นะคะ2 3 4อันนี้ก็ มีลาวพัฒนาด้วยเนาะทุกคนมันจะไปลาวพัฒนาไหม มันชอบไปออกลาวพัฒนาดีดีเด้อสูตร เอาไปตัวเน้นๆทั้งนั้นเลยเนาะงวดก่อนนี้ก็ไปได้64 64มันสิแมนอยู่ถ้ามันไปมันจะไปบ่ มันตั๋วเฮาค่ะ มันตั๋ว มันหลอกล่อเรานะคะ ทุกคน นี่ 23 ก็เม็ดเดียวนะคะ เออ แอดตามอยู่นี่ค่ะ จัก 3 มื้อ เอาก็แอดยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเด่นนะคะ มันยังอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แอดก็จักสิเปลี่ยนแนวใดเนาะ เอาลองดูค่ะทุกคน ไม่รู้จะรอดกันไหมนะคะ แต่ก็ขอให้รอดนะคะ ขอให้เป็นแนวทางที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ เข้าตัวเน้นเข้าตัวเจาะเลยเนาะ เข้าตัวเน้นของเรานะคะ เข้าเม็ดเดียวเลยก็ยิ่งจะดีนะคะ หลักร้อยยังอยู่ที่ 2 3 4 นะคะ มันสิแมนบ่แต่ว่ามันก็มาสูงนะคะ ทุกคน มันมาสูงนะคะ ที่แรกมันมาลงมาต่ำแล้วมันก็ไปสูงเนาะ มันหลอกล่อเราหรือเปล่านะคะ วันโกนนะคะ มันตัวไอ้คนไป เอาเลขวันโกนวันพระก็ไปทางเลขสูงหรือเปล่านะคะ แต่วันพระนี่เลขสูงแน่นอนนะคะ แต่วันโกนนี่ว่าต้องลองดูค่ะ วันโกนแอดก็จำบ่ค่อยได้วันโกน ส่วนมากก็จะใช้เลขวันโกนวันพระกันนี่วันโกนวันพระเนาะเลขนะคะ แต่เขาก็ปิดเด้ค่ะ ปิดเด้น่าจะปิดเยอะอยู่ค่ะเขาก็ฮูคือกันเนาะแต่ว่ามันสิมาเบิ่นบ่เนาะเบิ่นหามนะคะ อันตรายนะคะ โดยเฉพาะลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนายิ่งอันตรายค่ะทุกคน อันตรายเลยวันจันทร์นะคะ ยังไม่รู้ทิศรู้ทางนะคะ ยังไม่รู้ทิศรู้ทางนะเรามาดูกันนะคะถ้า FC แห่งจอบแต่แอดสิไลฟ์สด <laughs> ถ้าแอดตื่นไวก็จะไลฟ์นะคะ ก็จะไลฟ์ให้ได้พูดคุยกันนะคะ ถ้าแอดจะไลฟ์สดนะคะแอดจะแจ้งในชุมชนก่อนนะคะ ช่วงนี้ โอ้กินอิ่มนอนหลับค่ะ เออ <laughs> อยู่ในวัยเจริญเติบโตอ่ะแคปเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันกับแนวทางหลังแล้วก็แนวทางอื่นๆ เดี๋ยวทยอยลงให้นะคะทยอยลงให้ FC เลยนะคะ ขอบคุณที่ทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ แนวทางของแอดก็หลากหลายแนวทางเนาะพี่บ่าเฮ็ดเลขเนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่บ่าเฮ็ดเลขพี่บ่าถือเลขค่ะ เอ้าเฮฮาไปค่ะ มันเครียดเนาะคิดหวยหลายค่ะลองดูเด้อค่ะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดได้จ้ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ FC โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ